สวัสดีค่ะ ช่องตุ้มคนนาสารนะคะ คลิปนี้พี่ตุ้มก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาชมการปลูกต้นทุเรียนในพื้นที่สูงกันดารน้ำนะคะ วิธีการปลูกทุเรียนที่กันดารน้ำจะต้องอาศัยจากน้ำฝนนะคะ เป็นสิ่งสำคัญในการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนนะคะ เพื่อนๆทุกคน แต่วิธีการปลูกแบบธรรมชาติ จะเป็นวิธีที่ปลูก ได้ง่ายมากเลยนะคะ เป็นวิธีที่ไม่ยุ่งยาก ตอนปลูกตอนแรกๆทุเรียนอายุหนึ่งปี เพื่อนๆทุกคนจะต้องทำการรดน้ำในช่วงฤดู แล้งนะคะ พี่ตุ้มก็รดน้ำไม่มากนะคะ การรดน้ำของพี่ตุ้มในการปลูกทุเรียนในหนึ่งปีแรกนะคะ พี่ตุ้มจัดรดตอนช่วงฤดูแล้ง เพราะจะช่วยให้เขามีความแข็งแรงและมีความชุ่มชื้นขึ้นนะคะ เพื่อนๆทุกคน เพราะทุเรียนก็ต้องการน้ำเหมือนกันนะคะ วิธีการรดน้ำของพี่ตุ้มจะรดในปีที่สอง อายุปีที่สาม พี่ตุ้มจะรดน้ำในช่วงฤดูแล้งนะคะ วิธีการรดน้ำของพี่ตุ้มก็ใช้บัวรดน้ำบริเวณโคนต้นของต้นทุเรียนนะคะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ช่องตุ้มคนนาสารก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เพื่อนๆทุกคนอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆทุกคนกดติดตามแล้วจะไม่พลาดคลิปที่พี่ตุ้มจะทำออกมาใหม่นะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ